หลังจากการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เสร็จสิ้นไปแล้ว เราก็ได้ผบตรคนที่ สิบสี่ ซึ่งก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตรในปัจจุบัน ซึ่งจะได้มีการเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนที่กำลังจะถึงนี้ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเริ่มอยากจะรู้จักกับบิ๊กต่อ หรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล และสำหรับฉายามือปราบสายธรรมะที่เคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันก่อนที่จะผันตัวมาสู่การเป็นตำรวจยศใหญ่ในวันนี้ และก่อนที่จะได้เข้ารับราชการตำรวจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็เคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมัน และได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาเรื่อยๆ จนได้รับเงินเดือนสูงขึ้นประมาณ แปดหมื่น บาท แต่ก็ยังทำงานอยู่ได้ถึง เจ็ด ปี ก็ตัดสินใจลาออก เพื่อที่จะเดินหน้าทำตามความฝันในวัยเด็กก็คือการได้เป็นตำรวจและเข้าสู่หลักการฝึกอบรมผู้มีวุฒิทางด้านของนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ และเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรรุ่นที่สี่ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับวันอยู่บำรุง ของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เริ่มต้นทำงานในเส้นทางตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรหลังจากนั้นก็ได้โยกย้ายมาเป็นรองสารวัตรที่กองปราบปรามแล้วขึ้นไปเป็นสารวัตรที่ตำรวจท่องเที่ยว ก่อนที่จะโยกกลับมาเป็นสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ และหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นเป็นรองผู้กำกับ ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ และรองผู้บังคับการปราบปราม ซึ่งตำแหน่งจากรองสารวัตรสู่ผู้บัญชาการพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ได้ขยับขึ้นนั่งเก้าอี้ผู้กำกับการเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ครบหลักเกณฑ์ว่าด้วยการครองตำแหน่งตามกตล.เพราะนับตั้งแต่นั้นมาทุกตำแหน่งที่เขาขยับขึ้นก็ล้วนได้รับการเว้นหลักเกณฑ์จากกตล.ทั้งสิ้นโดยการเว้นหลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้ก็ได้ทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีกับ สาม เดือนในการเลื่อนตำแหน่งจากผู้กำกับการยศพลตำรวจเอกมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งก็ถือได้ว่าเคยดำรงตำแหน่งของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบในส่วนของการเป็นหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ศูนย์บริหารงานป้องกันและปราบปราม ซึ่งภายหลังก่อนที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผบตรคนที่ สิบสี่ เพื่อเข้ามาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มือปราบสายธรรมะในระหว่างการรับราชการ อย่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ได้รับฉายา มือปราบสายธรรมะ และโรโบคอปสายบุญ เนื่องจากบรรดาสื่อมวลชนสายอาชญากรรม ได้ขนานนามให้จากภาพที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์มักจะเป็นนายตำรวจที่ใช้หลักธรรมะในการทำงาน และเดินสายปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือบิ๊กต่อนี้ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า การได้เป็นเด็กวัดเดินตามพระทำให้ได้เรียนรู้หลายอย่าง ซึ่งก็ทำให้เคยคิดได้ว่าเมื่อถอดเครื่องแบบออกมา เราก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครหรือใหญ่โตแค่ไหน และนอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยังได้ใช้หลักรัฐศาสตร์มาบริหารงาน ซึ่งในระหว่างดำรงตำแหน่งผู้กำกับการคอมมานโดก็ได้จัดเตรียมระเบียบหน่วยใหม่และได้เน้นถึงสวัสดิการให้ลูกน้อง จึงได้ทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นที่รักของลูกน้องจำนวนมาก ซึ่งภายหลังก่อนที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผบตรคนที่ สิบสี่ เพื่อเข้ามาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มือปราบสายธรรมะในระหว่างการรับราชการ อย่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ได้รับฉายา มือปราบสายธรรมะ และโรโบคอปสายบุญ เนื่องจากบรรดาสื่อมวลชนสายอาชญากรรม ได้ขนานนามให้ ซึ่งจากภาพที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์มักจะเป็นนายตำรวจที่ใช้หลักธรรมะในการทำงาน และเดินสายปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือบิ๊กต่อนี้ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า การได้เป็นเด็กวัดเดินตามพระทำให้ได้เรียนรู้หลายอย่าง ซึ่งก็ทำให้คิดได้ว่าเมื่อถอดเครื่องแบบออกมาเราก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครหรือใหญ่โตแค่ไหน และนอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยังได้ใช้หลักรัฐศาสตร์มาบริหารงาน ซึ่งในระหว่างดำรงตำแหน่งผู้กำกับการคอมมานโดก็ได้จัดเตรียมระเบียบหน่วยใหม่และได้เน้นถึงสวัสดิการให้ลูกน้อง จึงได้ทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นที่รักของลูกน้องจำนวนมาก